สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาไหว้พระมากราบพระธาตุเจดีย์เกศแก้วจุฬามณี ที่วัดเกตการามที่เชียงใหม่ค่ะ ไปไหว้พระและชมพิพิธภัณฑ์ด้วยกันนะคะ พระอุโบสถมีความงดงาม วิจิตรบรรจงมากเลยค่ะ วัดตั้งอยู่บนถนนเจริญราษฎร์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ตั้งอยู่ใกล้กับถนนเลียบริมน้ำปิงค่ะ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะคะ สร้างขึ้นในปีพศหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง สมัยพระเจ้าสามฝั่งแกน นับถึงเวลานี้ก็เกือบหกร้อยปีแล้วนะคะ ภายในวัดมีเจดีย์จุฬามณีหรือพระธาตุวัดเกต ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีจอ เป็นความเชื่อของคนเหนือล้านนาว่าครั้งหนึ่งในชีวิตควรมีโอกาสเดินทางไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดของตนเอง เพื่อความเป็นสิริมงคล แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกิดปีจอ ก็มาไหว้พระขอพรและชมความงามของสถาปัตยกรรมล้านนา ตลอดจนชมพิพิธภัณฑ์วัดเกตที่ตั้งอยู่ในวัด มีสิ่งของเก่าแก่ที่มีค่าให้ชมกันหลายอย่างเลยนะคะ พระเจดีย์แห่งนี้ไม่อนุญาตให้ผู้หญิงขึ้นไปกราบด้านบนนะคะ อาคารไม้หลังเก่าด้านข้างพระอุโบสถ เป็นอาคารเรียนของนักธรรม สร้างไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง อาคารนี้ใช้เป็นที่เรียนบาลี หรือเรียกว่าโรงเรียนปริยัติธรรมวัดสระเกศ ต่อมาภายหลังไม่ได้มีการใช้แล้ว คงเหลือไว้เป็นอนุสรณ์ผ่านกาลเวลา และส่งคุณค่าให้ชื่นชม ในรูปแบบของอาคารบ้านเรือนในสมัยโบราณ ซึ่งทางวัดได้บำรุงดูแลรักษาไว้ได้เป็นอย่างดี ทั้งยังปรับแต่งภูมิทัศน์รอบๆ เป็นสวนที่ร่มรื่น และที่สำคัญเต็มไปด้วยรูปปั้นน้องหมาที่น่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ แวะมาชิมขนมถั่วแปบ ขนมหนุกงา ห่อละสิบบาทค่ะ อร่อยนะคะ ตุ๊กตาประจำปีเกิดที่ทางวัดจัดเตรียมไว้สำหรับให้เรานำไปถวายเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ พระเจดีย์จุฬามณีนั้นอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ เป็นเจดีย์ที่บรรจุเครื่องทรงและพระเมาลีของเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งทรงสละทิ้งเมื่อคราวออกผนวด และยังเป็นที่เก็บรักษาพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธองค์ หลังการถวายพระเพลิงพระบรมศพด้วย เมื่อเจดีย์พระจุฬามณีอยู่ไกลถึงแดนสวรรค์ เราจึงไม่อาจจะไปกราบสักการะได้ พระธาตุเจดีย์เกศแก้วจุฬามณีแห่งวัดเกตการาม จึงถูกกำหนดให้เป็นองค์แทนเจดีย์จุฬามณีอีกองค์หนึ่ง เพื่อเป็นการสะดวกในการเดินทางมากราบไหว้ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ชื่อของวัดเกตพ้องกับคำว่าเกตแก้วจุฬามณี ด้านบนพระเจดีย์ไม่อนุญาตให้สุภาพสตรีขึ้นไปนะคะ บริเวณนี้เป็นพระวิหารมีความสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบสักการะพระพุทธรูปด้านในกันนะคะ บริเวณด้านซ้ายมือนี้เราสามารถที่จะทำบุญบูชาพระธาตุประจำปีเกิดของเราได้ ซึ่งทางวัดจัดตั้งไว้ทั้ง สิบสอง นักษัตรเลยค่ะ มากราบสักการะขอพร พระประธานและพระพุทธรูปที่อยู่ภายในวิหารกันนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ พระธาตุประจำปีเกิดปีกุล พระธาตุดอยตุงเชียงรายค่ะ ปีจอ พระธาตุเกศแก้วจุฬามณี วัดเกตการามเชียงใหม่ ปีระกา พระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูนค่ะ ปีวอก พระธาตุนครพนม จังหวัดนครพนม ปีมะแม พระธาตุดอยสุเทพ เชียงใหม่ค่ะ ปีมะเมีย เจดีย์ชเวดากอง พม่า และที่วัดบ้านตาก จังหวัดตากค่ะ ปีมะเสง โพธิบัลลังก์ตรัสรู้ ที่อินเดีย และที่วัดเจ็ดยอดเชียงใหม่ค่ะ ปีมะโรง พระธาตุวัดพระสิงห์ เชียงใหม่ค่ะ ปีเถาะ พระธาตุแช่แห้ง จังหวัดน่าน ปีขาน พระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่ค่ะ ปีฉลู พระธาตุลำปางหลวง จังหวัดลำปางค่ะ ปีชวดพระธาตุศรีจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วัดเกตการามได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ วิหารแห่งนี้เป็นวิหารหลวง ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยค่ะ มาชมความงามไปด้วยกันเลยนะคะ ภายในวัดมีพิพิธภัณฑ์ ซึ่งก่อตั้งขึ้นโดยความร่วมมือของศรัทธาวัดเกต เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ เราเข้าไปชมด้านในพิพิธภัณฑ์กันเลยนะคะ วัตถุสิ่งของทั้งหลายในพิพิธภัณฑ์ ซึ่งในอดีตเคยถูกนำมาใช้อย่างยิ่งใหญ่มาแล้ว กาลเวลาผ่านไป คงเหลือไว้แต่เพียงข้าวของเครื่องใช้ แต่เจ้าของหลายท่าน ต่างก็ได้ดับสูญกันไป เป็นส่วนใหญ่แล้ว ของต่างๆที่จัดโชว์ไว้ในพิพิธภัณฑ์ สามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาของบ้านเมืองเราได้เป็นอย่างดีค่ะ ถ้วยชามในตู้นี้ก็ผ่านมาหลายรัชกาลแล้วค่ะ ถ้วยชามเบญจรงค์หลายยุคสมัย ธงชาติไทยในอดีตของเรานะคะ ตาลปัตรในสมัยต่างๆ รูปถ่ายอดีตพระเถราจารย์ ผ้าซิ่นในอดีต ลวดลายสวยงาม ทอด้วยความประณีตมากค่ะ เสื้อจีนโบราณอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีค่ะ ถ้ามีโอกาสมากราบสักการะพระธาตุเจดีย์ ขอเชิญแวะชมพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเป็นเปรียบเสมือนเรื่องเล่าผ่านกาลเวลาได้เป็นอย่างดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ขอบคุณทุกความคิดเห็นนะคะ สวัสดีค่ะ